อีกเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอเนี่ยเกลียดเกลียดจริงๆกูเกลียดเกลียด กว่าจะมาเป็นจิ๊บในวันนี้นะว่าแบบเหมือนจิ๊บผ่านอะไรมาบ้างอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเราผ่านอะไรกับสังคมหรือว่าผ่านอะไรในชีวิตมาบ้างเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีการถูกเขาเรียกว่าอะไรเหยียดเพศหรือดูถูกมาบ้างคำดูถูกเหล่านั้นนะถามว่ามันเจ็บไหมมันก็เจ็บแหละในตอนเด็กๆแค่รู้สึกว่าหนึ่งมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นความสำคัญของตัวเองมากขึ้นเนาะเคารพตัวเองมากขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแค่คำคำหนึ่งอะที่เราไม่ได้เก็บมาใส่ใจคำด่าเหรออีกเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอเนี่ยเกลียดเกลียดจริงๆกูเกลียดเกลียดทำไมเธอต้องมาเปลี่ยนฉันฉันต่างหากที่ต้องเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เธอมาเปลี่ยนฉันโอเคป่ะอันนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันคือการแบบเหยียดเพศแล้วมันคือการไม่เคารพซึ่งกันและกันก็บอกเลยว่ามีความคิดว่าตัวเองเป็นแบบเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆ ก็รู้สึกนะว่าชัดเจนนะคือแบบคิดในใจว่าแบบอันเนี้ยพูดบ่อยมากว่าแบบนอนหลับไปแล้วแบบพอลืมตาตื่นขึ้นมาเฮ้ยฉันเป็นผู้ชายคือแบบโอ้ผู้ชาย เหมือนว่าถ้าย้อนกลับไปนะตอนที่เราก็แบบเหมือนมีจิตใจเป็นผู้ชายเนาะแบบเหมือนโตในลักษณะแบบวัยรุ่นและวัยรุ่นเราไม่มั่นใจสรีระของตัวเองเราเริ่มศึกษาแล้วเริ่มรู้ว่าอ๋อทางการแพทย์นะมันสามารถทำแบบนี้แบบนี้ได้แฮะนั่นแหละเราเริ่มมีความหวังเริ่มมีความมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถเป็นในแบบที่เราอยากจะเป็นมาตลอดได้แล้วอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของความมั่นใจคืออย่างที่บอกนะว่าแบบเราไม่สามารถเลือกเกิดได้หรอกว่าเกิดมาแล้วแบบทุกคนนะไม่สามารถเลือกเพศของตัวเองได้ใช่ไหมแต่เราก็เชื่อไงเราสามารถเลือกที่จะเป็นได้หรือการเข้ากระบวนการการแปลงเพศด้วยอันแรกเลยที่เสริมความมั่นใจคือเราเริ่มตัดหน้าอกก่อนใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าอุ้ยนะมันเคยนูนออกมาอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันหายไปมั่นใจมากขึ้นหลายๆคนเราคงอยากจะรู้นะว่าแปลงเพศมาแล้วแบบเหมือนเรา fulfill ตัวเองไหม fulfill ทั้งความรู้สึกข้างในแล้วก็ความเหมือนความรู้สึกภายในใจเนาะที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเป็นตัวเราเองเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึกในการมีเซ็กหรือเปล่าก็ต้องบอกเลยว่าโอเคในเรื่องของตัวเองก็คือรู้สึกว่าเติมเต็มมากฉัน complete เรียบร้อยแล้วแล้วมัน sensitive หรือความรู้สึกเวลามันมีเซ็กเนี่ย sensitive กว่าเหมือนแต่ก่อนไหมต้องบอกเลยว่าไม่ดังนั้นความรู้สึกที่เราอะ orgasm ได้หรือเสร็จได้เนี่ยก็คือยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมมันรู้สึกน้อยลงสมมุติว่าจากที่เราเคยรู้สึก 100% เนี่ยมันรู้สึกอยู่ที่ประมาณแบบ 70-80% แล้วแต่ท่าด้วยนะในเรื่องของฮอร์โมนนะครับเอาจริงๆฮอร์โมนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการจะข้ามเพศเนาะเพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นตัวหลักที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ยถ้าอยากจะแปลงเพศเลยโดยที่ไม่ take ฮอร์โมนได้ไหมจากการที่จิ๊บอะศึกษามาแล้วลองผิดลองถูกมาแล้วก็จากประสบการณ์เนาะที่เรา อยู่ในวงการมาหรือว่าดูแลคนไข้มา ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นนะหนึ่งคือฮอร์โมนเนี่ยมันจะเป็นตัวปรับที่ทำให้เราเนี่ยเป็นเหมือนผู้ชายแล้วอะแต่พอเราเริ่ม take ฮอร์โมนไประยะหนึ่งแล้วเราตัดสินใจที่จะตัดมดลูกเนี่ยเราจำเป็นยิ่งต้อง take ฮอร์โมนต่อเลยนะพอเราตัดมดลูกรังไข่แล้วว่าร่างกายเราไม่สามารถผลิตฮอร์โมนได้เองเลย ถ้าเราไม่ take ปุ๊บนู่นเป็นวัยทองทันที มีผลต่อเรื่องอารมณ์ ร่างกายพอมันไม่มีฮอร์โมนปุ๊บมันเสื่อมเหมือนคนแก่อะไรประมาณนี้ครับกว่าที่จะเป็นจิ๊บได้ทุกวันนี้ครับก็ใช้เวลาจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับผมสามารถให้คำปรึกษาพวกคุณได้นะครับโดยใช้ความรู้จากประสบการณ์ของผมเอง ความรู้จากทีมแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยแหละ ในด้านของการผ่าตัดการข้ามเพศ ฝากติดตาม Trans 101 ของผมด้วยนะครับ